สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ นั่งรอลูกอยู่ในรถนะคะ ลูกยัง เก็บของ ไม่เสร็จค่ะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ไปนั่งรอในรถนะ ถ้าอะไรนะ ถ้าอยู่ช้าอยู่ก็สาย ถ้าอยู่เร็วก็จะไม่สาย <laughs> นะคะ นี่คือเทคนิคในการที่ว่า ไม่ต้องไปเร่งลูกปากเปียกปากแฉะนะคะ แล้วก็ <coughs> ขอโทษค่ะ เราก็แค่ บอกเขาเนาะ ถ้าเราไม่อยากพูดอะไรมากก็ไปนั่งรอในรถ ก็ให้เขาเรียนรู้ของเขาเองนะคะ ความรับผิดชอบของเขา ถ้าเขาช้าเขาก็สาย ถ้าเขาไม่ช้าเขาก็ on time นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ นะคะ ก็เลยเนี่ยมานั่งรอในรถ โอ้เสียงหายค่ะ นะ <coughs> เสียงหายไม่รู้เป็นอะไร เช้านี้ตื่นมาแล้วรู้สึกว่า คอมันเป็นเสลดเสลดนะคะ กลัวเหมือนกันนะ กลัวจะเป็นโควิดเนาะ เพราะช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ก็เลยมานั่งรอลูกในรถก็มาทักทายกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเผื่อว่าไปส่งลูกแล้วเดี๋ยวไม่มีเวลาทักทายกันนะคะ วันนี้ก็ คงจะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่จะได้ไปส่งลูกที่โรงเรียนนี้ค่ะ เพราะว่า คนกลางเขาย้ายโรงเรียนนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีก็เลย จะไปส่งลูกซะหน่อยนะคะ โอเคก็ออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทักทายกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเจนนิเฟอร์ สวัสดีค่ะ คาโรไลน์สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของลูกคนเล็กคนนี้นะคะ
Stop.
Okay, bye. Enjoy and don't forget to tell your friend. Okay, and say bye bye. Oh, don't forget to go to see who?
Yeah, I know. Miss McPherson.
Pardon?
Mrs. McPherson.
Okay, don't forget to go.
You have to.
Yeah, and speak nice.
Why?
You know what to say, don't you? Yes. Okay. Have a good day. Bye. ไปแล้วค่ะ ไม่หันกลับมาละ ไม่สนใจแม่แล้วอยากจะไปอย่างเดียวแล้ว นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราอยู่ Strawberry Hill นะคะ Strawberry Hill บ้านก็มีแต่หลังใหญ่ๆนะคะ แถวนี้บ้านแพงค่ะ นะคะ บ้าน สวยค่ะแถวนี้ What is that for parent evening?
Yes.
And what we have to do? The school, the teacher we call daddy?
Mm-hmm.
Okay. เนี่ย อันนี้ก็คือ Parent Evening นะคะ ก็ภาษาไทยว่าไงนะ ก็ที่ว่า ผู้ปกครองจะต้องมาพบครูนะคะ มาพูดคุยกับครู แต่เทอมนี้ทำไม่ได้ค่ะ ครูเขาก็เลย จะ อะไรนะคะ โทรหานะคะ ผู้ปกครองนะคะ คุยกับผู้ปกครอง ก็รายงานว่าลูกเราเป็นยังไงทำอะไร ไปมั่ง แล้วเขาเข้าใจอะไร เขาไม่เข้าใจอะไรก็คือ แนะนำอะไรก็คือคุยเรื่องทั่วไปนะคะ ที่เกี่ยวกับลูกเขากับลูกเรานะคะ แล้วก็การเรียนนะคะ ก็วันนี้ก็คงจะได้มาส่งลูกคนนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ พอต่อไปก็คงไม่ได้มาส่งเขาแล้วค่ะ เพราะว่าต้องไปส่งคนเล็กนะคะ เพราะว่าคนเล็ก ไม่ได้มาเรียนที่นี่แล้วนะคะ ก็ดีค่ะ ก็คุณแม่ก็ประหยัดเงินนะคะ
I think that's it.
That's it. How many? You know already.
8, but
Yeah.
that's not all of my things. Yeah, that's it. Okay, done.
นั่งเป็น เพื่อนลูกก่อนค่ะ คนเล็กไปแล้วนะคะ แต่คนโตเขายังไม่ถึงเวลาค่ะ คนเล็กเข้า 8:15 นะคะ คนโตเข้าเอาคนกลางเข้าอะไรนะคะ 8:30 ค่ะ ก็เลยนั่ง รอในรถก่อนค่ะ ข้างนอกฝนตกนะคะ ก็วันนี้ก็เนี่ยค่ะ อ๋อ เศร้าเหมือนกันเนาะจะได้มาส่งลูกวันนี้วันสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ใจ แป้วๆยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่า ลูกคนเล็ก ย้ายโรงเรียน จะใจไม่ อะไรนะคะ ก็ใจ ยังไงอะ <laughs> มันถึงขนาดแบบว่าเราก็ plan มาแล้วนะคะว่า ลูกจะต้องไป แต่พอลูกจะไปจริงๆ เราก็ใจหายเนาะ เพราะว่า อยู่โรงเรียนนี้มานานค่ะ คนกลางนี่เขาก็อยู่มา14 ปี 14 ปีแล้วค่ะนะคะ แล้วก็คนเล็กนี่เขาก็อยู่มา9 ปีแล้วค่ะ ก็ เหมือนชีวิตเราเนี่ย ก็คือชีวิตเรานี่เข้าออกเข้าออกกับโรงเรียนนี้ ขับรถส่งลูก แล้วก็เจอพ่อแม่ อะไรนะคะ แม่แม่ของลูกๆนะคะ พวกแม่แม่พ่อพ่อเราก็ พอถึงว่าคิดว่าเราจะไม่ได้มาส่งลูกคนนี้แล้ว เราก็ใจหายเนาะ เพราะว่า เราก็ต้องไปส่งคนนั้น แต่ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกคนเล็กนี่จะเป็นยังไง แต่ก็คิดว่าเขาคงเอาตัวรอดอยู่ค่ะ เพราะว่า คนเล็กนี้เขาเก่งนะคะเขาไม่ใช่เด็กที่ว่าอ่อนแอ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่ซอฟต์เหมือนคนกลางนะคะ คนกลางนี่เขาจะเป็นประมาณว่า โอ้ย come so close ต้องบีบรถข้างหน้านะคะเขาถอยหลังมาก็จะชนเราแล้วค่ะ ก็เลยต้องกดแตรให้เขาหยุด เพราะว่าคราวก่อนนี่เคยประเภทแบบว่า เขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาถอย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 มา เสร็จแล้วเขาก็ไม่รู้ว่า เขาถอยเกินแล้วก็มาชนเรานะคะ เป็นอะไรที่มีประสบการณ์มาแล้วค่ะ คือ เขาถอยมาถอยถอยเขาก็คิดว่ายังไม่ถึงรถเราหรือยังไงไม่รู้เขาก็ชนเลย นะคะ ก็มีครั้งหนึ่ง แล้วก็มีคราวก่อนนู่นมืด เราก็จอดรถอยู่ ก็ช่วงนั้นหิมะตกค่ะ หิมะตก ทีนี้พอรถก็ถอยหลังมาก็ชนเราปั้งเลย กระจกเขาแตกเลยนะคะ รถเราก็บุบเลย แต่กระจกเรา แตกด้วยหรือเปล่ากระจกเราไม่แตกกระจกเขาแตกกระจกไอ้สีแดงๆที่มันเป็นไอ้ไฟเลี้ยวนะคะ ของเขาแตกแต่ของเราไม่แตก เสร็จแล้ว เราก็ขอเบอร์โทรเขาเขาบอกว่าเขาตอนนั้นไปส่งลูกไปบัลเล่นะคะ เขาก็บอกว่า เออลูกเขาก็เรียนบัลเล่เหมือนกัน เราก็เลยเออ เห็นว่าลูกเขาก็เรียนบัลเล่เหมือนกันแม่พาลูกมาลงบัลเล่เราก็เลยไม่อะไรกับเขามากนัก เราก็เลยเอาไม่เป็นไร ขอเบอร์โทรแล้วกันเดี๋ยวเราก็ค่อยติดต่อกันเนาะมืดก็มืดฝนก็ตก เขาก็เอาเบอร์ ใส่เข้ามานี่ถือให้เรา ไอเราก็ตาไม่ได้ใส่แว่นเนาะมองไม่เห็น เราก็บอกเอองั้นอยู่ช่วยเมมเบอร์ให้ฉันหน่อยละกันนะเดี๋ยวฉันโทรเขาเมมเมมเมมเสร็จ เอ๊ะมือเรา ไปกดลบ หรือยังไงโดยเราก็นึกว่าเบอร์อยู่ในนั้น หรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะมันมืดหิมะก็ตก ฝนก็ตก ก็ทำแบบอะไรแบบรีบๆฉุกละหุกนะคะ แล้วเขาก็รีบไป พอเข้าไปปุ๊บ เราก็เลยประมาณว่า กลัวรถคันนี้มากเลยค่ะ ก็ถอยเข้าถอยออกเนี่ยน่าโมโห นะคะน่ากลัวแล้วก็ถอยมาใกล้มาก แล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็ถอยมาอีกค่ะไม่รู้ ก็เลยนั่นนะคะพอทีนี้พอเราจะโทรหาเขาจะคุยเรื่องที่รถเขาชนเราอย่างเงี้ยนะคะ ว่าจะเอายังไง หาเบอร์เขาไม่เจอค่ะ นะคะ สรุปแล้วก็เลยโดนชนฟรี รถก็บุบฟรีค่ะ นะคะ ก็เลยเอาไปให้ที่อู่เขาถามราคาว่าเท่าไหร่ค่าซ่อม เขาบอกว่า500กว่าตอนนั้นนะคะ ดูสิ500กว่ามันก็ตกไปนะคะ เป็น20,000เนาะ20,000 20,000กว่า เราก็บอก โมโห ตั้งแต่นั้นเราจำเอาไว้เลย ถ้ารถชนปุ๊บรีบถ่าย รีบถ่ายเลยนะคะ ทะเบียนรถเขาเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าไอเราก็ไปไว้เนื้อเชื่อใจเนาะคิดว่าเออเป็นแม่มาส่ง <coughs> มาส่งลูกมาบัลเล่ด้วยกัน เราก็เลยเออ be nice นะคะ ก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยนะคะมีบทเรียน แล้วก็เลยพอรถถอยมาใกล้ๆนี้ก็เลยรีบกดแตรไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะมาชนอีก ไหน time to go?
I don't know. I might go now.
Raining, just wait until time. Don't have to go now.
Yeah, but it's already 20.
Wait a little bit more, 5 minutes more. Don't want you to get wet. Just you walk and get to the school straight away นะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ
That scared me.
ลูกสาว
I didn't realise you were videoing. <laughs>
บ้านดูหน้า ดูหน้าลูกคนกลางหน่อย คนกลางนี่เขาจะออกเหมือนพ่อนะคะ ผมเขาก็จะในบ้านสามคนเนี่ยนะคะ คนโตก็จะผมดำกว่าเพื่อน แล้วก็คนกลางนี่ก็สีเขาจะอ่อนกว่าเพื่อน แล้วก็คนเล็กนี่ก็คือจะปานกลางนะคะ เขาสี between ดำกับสีอ่อนนะคะ ก็อันนี้รู้สึกเขาจะทำสีขึ้นมานิดนึง แต่สีปกติของเขาก็อะไรนะคะ อะไรก็อะไรน้ำตาลกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้เขาก็ทำให้สว่างมานิดนึง
What, my hair?
Yeah, me just say that your hair
It's orange.
orange original color is a little bit dark then
It's on my head. My roots.
yeah, it's okay. But it still look nice. It's okay.
Thank you.
นั่นนะคะ คนเล็กเอาคนกลางนี่ก็จะหน้าตาเหมือนพ่อ ผิวเขาก็จะขาวกว่าคนเล็กนะคะ คนเล็กกับคนโตแต่คนเล็กนี่ผิวเขาจะออกเหลืองๆหน่อยค่ะ แต่ว่าคนกลางนี่ผิวเขาจะออกขาวชมพูนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนเรียบร้อยค่ะ คนนี้เขาจะอ่อนไหวอะค่ะ เขาจะอ่อนไหวแล้วก็เรียบร้อย ส่วนคนเล็กนี้จะเป็นประมาณว่าแก่นๆนะคะ ไม่ยอมใครนะคะ สงสัยตอนที่เราท้องเราก็หวังว่าจะมีลูกผู้ชายเนาะ ตอนแรกเราก็มีลูกสองคน เราก็กะว่าพอแล้วเนาะมีลูกสองคนที่นี่แฟนก็บอกเออเราไม่มีผู้ชายเลย ลองดูสักคนเผื่อจะเป็นผู้ชาย เราก็เลยหวังกันเต็มที่ว่าจะเป็นผู้ชาย ลูกก็เลยเกิดมาก็เลยออกจากแก่นแก่นเป็นกะโหลกหน่อยนะคะ แต่เขาก็ ก็เลยจะออกดื้อๆหน่อยซนๆ เป็นสไตล์เด็กผู้ชายนะคะ คนเล็ก นะคะ โอ้ นี่ก็นั่งรอนะคะ เพื่อนๆคุยกันเป็นเพื่อนไปเป็น คุยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ นั่งรอลูก นั่งรอลูกไปโรงเรียน จะให้เขาออกไปก็ฝนตก ก็เลยไม่อยากให้เขาไป ก็บอกว่า ก็เหลือ10นาที แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยรอสัก5นาทีแล้วเราก็เดินไปแล้วก็เข้าโรงเรียนเลย ไม่ต้องไปยืนรอ แถวหน้าโรงเรียนนะคะ ฝนตก นี่นะคะช่วงนี้หนาวค่ะหญิงแก้วก็จัดมาเลยนะคะ เนี่ยเต็มถึงคอหอยเลยค่ะ <laughs> พัน พัน หนาวค่ะ เมื่อวานนี้หนาวมาก เมื่อวานนี้หนาวเลยค่ะ หนาวแบบสั่นเลยค่ะนะคะ เพราะเราก็แบบไม่ได้คิดว่ามันจะหนาว เพราะเราร้อนร้อนมาทั้งอาทิตย์นะคะ เสร็จแล้ว suddenly มันก็หนาวขึ้นมา เราก็ ไม่ได้เอาเสื้อที่มันหนาพอนะคะ ก็เลยแบบ ไปแบบสั่นนะคะ เดินสั่นเลยแบบว่า แล้วพอเข้าบ้านนะมีความรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นไข้นะคะ เพราะว่า มันหนาวมาก มันเหมือนจะหนาวขึ้นกระดูกเข้ากระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนาวแบบบูดเข้าไปเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยโอ้ ตายละอะไรหนาวแล้วเนี่ย นี่ winter จะเข้ามาแล้วนะคะ เนี่ย ก็จะหนาวแล้วค่ะ ต่อไปเนี่ยแล้วก็ชีวิตแล้วก็จะ ไม่ร่าเริงแล้วค่ะ ชีวิตจะ down แล้วช่วงนี้นะ เพราะว่าอากาศหนาว หญิงแก้วไม่ชอบอากาศหนาวนะคะ เพราะว่า พออากาศหนาวแล้วมันจะทำอะไรนะ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกไม่สดชื่นนะคะ จะออกไปไหนทีก็โอ้ยหนาวต้องมาใส่เสื้อคลุมตัวนั้นตัวนี้ หลายตัวนะคะ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยเรา ใส่อยู่บ้านชุดไหนเราก็ออกไปชุดนั้นนะคะ มีเสื้อผ้า หน้าร้อนเยอะใส่สบายๆไม่ต้องมาใส่หลายตัว แต่พอหน้าหนาวมาเนี่ยต้องมาใส่หลายตัวแล้ว แล้วก็ มันหนาวด้วยแล้วมันก็เลยรู้สึกหดหู่เนาะบางทีอ่ะ นี่แม่แม่ก็ ตอนแรกว่าจะเดินวันสุดท้ายว่าจะเดินไปส่งลูกก็เลย ฝนตกก็เลยเออเขาก็รีบจังเลยก็เลยไปโอเค
Oh my gosh, I need to go.
โอเค say bye bye to ท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีเพื่อนเพื่อนแม่กัน สวัสดีค่ะ
Ooh.
Hey, be careful. You going to bring blazer, yeah? Don't forget to put blazer.
Oh yeah.
It's cold. I think better to bring blazer.
No, because I don't have a locker. I have nowhere to put it, so I'll lose it.
What? Okay.
I can't take it off now.
เขาไม่เอา blazer ไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะ ครูก็บอกให้ใส่ให้น้อยที่สุด เพราะว่ามันต้องเดินเรียนห้องนู้น ห้องนี้นะคะ
I have that umbrella anyway.
โอเค
Ooh.
ก็เลย
Is it still raining?
Yeah เขาก็เลยเขาบอกเขาจะไม่เอา blazer ไปนะคะ
Love that.
ใส่แค่ jumper ไป ปกติโรงเรียนนี้ถ้าช่วงไม่โควิดนี้เขาบังคับนะคะ จะเข้าโรงเรียนออกโรงเรียนนี้จะต้องมี blazer ต้องใส่ให้ครบ จะมีครูอยู่หน้าประตูคอยบอกตอนเข้าตอนออกว่าดูการแต่งตัวของนักเรียนนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ช่วงนี้เขาปล่อยๆค่ะ เขาไม่ค่อยนั่น และช่วงนี้เขาทำ GCSE นะคะม.4 เขาก็จะปล่อยปกติผมก็ต้องมัด วันนี้เขาไม่มัด เพราะว่าโรงเรียนเริ่มจะปล่อยแล้วเขาไม่อยากให้เด็กเครียดนะคะ
Alright, bye.
โอเค bye, have a good day.
Oh, it's raining.
โอเค You want mommy to mommy will come and pick you up, okay?
Huh?
Mommy will come and pick you up.
Okay.
Okay, bye. เดี๋ยววันนี้จะไปรับมารับเขาค่ะ วันสุดท้ายแล้วที่จะมารับได้ก็เลยมารับเดินไปไหนแล้วหาไม่เจอเนาะไปละก็นั่นแหละ ก็เป็นวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีนัดเพื่อนนะคะเป็นจะนัดเพื่อนทานข้าวช่วงเที่ยงเที่ยงจะเดินไปหาเพื่อนที่บ้านเขาแล้วเราก็จะเดินเตร่เตร่มาหาร้านอาหารว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะเราก็แค่มาคุยกันทักทายกันเล่าสู่กันฟังนะคะ และยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงแก้ว UK ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ